สวัสดีครับผมนะครับช่วงเย็น สิบหกนาฬิกานะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ คลิปนี้พามาดูระบบน้ำนะครับ ที่เติมลงแปลงนานะครับของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็ นาข้าวนะครับที่ ผสมสารน้ำฝนนะครับ กับระบบน้ำโซล่าเซลล์ เนี่ยครับ ใครที่ติดตามมาก็น่าจะทราบนะครับว่าผมใช้ มีระบบน้ำสำหรับ กันช่วงหน้าแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงด้วย นะครับก็ ตั้งแต่มีการ ทำระบบน้ำโซล่าเซลล์เนี่ยก็ผลผลิต แล้วก็ความสะดวก ในการ ทำนาเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับนี่ อันนี้ท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนิ้วครึ่งนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาครับก็ยังได้น้ำอยู่นะฮะ จากสระครับผมนู่นเลยนะครับ นู่นเดินท่อมา สระอยู่นู่นตัวบ้านอยู่นู่นครับสี่แผงครับผม นะครับตัวนี้สี่แผงนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้หายไปหน่อยนะครับก็ไม่ได้แซมนะครับที่แซมที่เห็นตรงนี้ก็คือมัน มัน มันก็ขึ้นดีนะครับนี่ครับผมนาถือว่าดำเป็นนาดำซะส่วนใหญ่ตอนนี้ครับที่แซม นะฮะแล้วก็เริ่มที่จะ แตกกอใหญ่แล้วนะครับ ก็เติมเปิดไว้เลยครับแต่เช้านะครับเปิดตั้งแต่เช้า อ่าช่วงถ้าโดนแดด ตอนเช้าเลยเนี่ยเจ็ดโมงก็จะเริ่มได้น้ำแล้วนะฮะแต่ช่วงเนี้ยต้นไม้มันใหญ่โตขึ้นและบังนะครับกำลังหาทางที่จะเอาลงมาย้ายแผงลงมานะครับให้โดนจุดที่โดนแดดได้ทั้งวันนะฮะเดี๋ยวค่อยจัดการไป นะฮะ ก็ช่วงนี้มีฝนตกมาครับผม นะครับเมื่อวานวันนี้แล้วก็ติดต่อกันนะครับน่าจะสองวัน ก็เริ่มมาแล้วครับฝนก่อนหน้านี้ก็คือทิ้งช่วงไปอีกแล้วนะครับแล้วก็ได้ระบบน้ำนี่แหละนะครับช่วย เลี้ยงต้นข้าวนะครับไม่ให้เหี่ยวเฉา หรือว่าตายในบางจุดนะฮะก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับทุกอย่างที่ทำไปที่เราลงทุนไประบบน้ำเนี่ย ถือว่าสำคัญมากในในภาคเกษตรอยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนไม่ค่อย ได้เอามาใช้แต่ทุกวันเนี่ยเทคโนโลยี เกี่ยวกับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์เนี่ยมันมันใช้ได้ค่อนข้างที่จะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละโอเคใช้ได้ถ้าถ้าเราเอามาใช้นะฮะแต่ก็ใช้ในส่วนของกลางวันครับก็จะตอบโจทย์นะครับปั๊มน้ำถ้าเอาไปใช้กลางคืนด้วยก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าตัวนี้ ยิงแผงเข้ากล่อง control ปั๊มแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับตามสเปคที่ปั๊มต้องการเราก็ feed ไฟ ให้ตามนั้นนะครับหนึ่งแรงใช้สามแผงหนึ่งแรงใช้สี่แผงก็มีนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงสี่แผง แล้วก็สองแรงหกถึงแปดแผงนะฮะนี่คือสเปคของปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่งตัวนี้เป็น ดี ซี brushless นะครับมี control ดูกันต่อ ไปดูกันทางนั้นต่อครับผมนะฮะ อันนี้เป็นวาล์วอันนี้ท่อมาจากนู่นเลยครับน้องมน นะฮะแล้วก็มีแยกครับตรงนี้ แยกสามทางนี่ผมแปะกาวหมดเลยนะเพราะว่าไม่ให้มันรั่วเลยในจุดนี้ นะครับแปะกาวตัวนี้ก็วาล์วเติมน้ำไปนู่นนะครับแปลงไกลๆนู่นนะฮะก็จะปิดจุดนี้นะครับก็จะมีวาล์วอยู่ปิดวาล์วจุดนี้ก็ให้น้ำวิ่งไปที่แปลงอื่น แปลงที่มันอยู่ไกลกว่านี้ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันล้นไปค่อยๆล้นไปถึงกันเนี่ยมันอาจจะช้าเพราะฉะนั้นเติมแปลงนี้เสร็จโอเคแปลงนี้พอมีน้ำแล้วก็สลับไปแปลงอื่น นะครับแต่ในช่วงที่ฝนมาเยอะๆนะครับช่วงที่ฝนมาดีๆนะครับมีน้ำปกติเราก็หยุดใช้ปั๊มของเราไปนะฮะไม่ได้เปิดตลอด นะฮะ เดินไปนี้ปิดกาวให้หมดนะครับเพื่อช่วยไม่ให้น้ำมันซึมนะครับแถวนี้ ถ้าน้ำซึมมันก็จะเสียแรงดันแล้วก็สูญเสียน้ำระหว่างที่เราส่งน้ำไปนะครับบางจุดที่ไม่ได้ปิดก็ไม่ต้องปิดนะส่วนนี้ผมเห็นว่ามัน มันสำคัญนะครับจุดเส้นนี้นะฮะ ท่อนิ้วครึ่งปั๊มมาสองนิ้วแต่ลดเป็นนิ้วครึ่งใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่นะฮะแล้วก็ลดต้นทุนในการส่ง นี้ด้วยจากจุดนี้ไปผมไม่ได้แปะนะครับเพราะว่าแปลงตรงนี้จะต้องถอดนะฮะจะต้องถอดได้นะฮะในช่วงหน้าเก็บเกี่ยวเราต้องถอดนี้ออกแล้วเอาไปเก็บจากนั้น ทำนาปรังหรือนาปีต่อไปก็จะถอด เอาออกมาต่อใช้ต่อไปนะครับลงทุนครั้งเดียวไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับใช้ได้หลายปีนะครับถ้าเก็บดีๆนะฮะแต่ตัวนี้สามารถที่จะกลบดินเลยเดี๋ยวจะกลบดิน ไปเลยเพราะว่าตอนรถ มาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหยียบตรงนี้นะครับ อันนี้แม่ครับผม นะครับวันนี้แม่มาแซมข้าวนะฮะดีดูแล้วก็นั่งดูข้าวของแม่นะ นี่ครับ มันเริ่มแตกกอแล้วนี่ <laughs> มันสวยมากเลย นะจุดที่สวยก็สวยจุดที่ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ก็รวมๆกันไปมันก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับก็จะมีท่ออยู่นะ แซมเกือบหมดแล้วนะครับเสร็จเกือบหมดแล้วอันนี้ก็คือเพิ่งเสร็จไปนะบางส่วนที่ไม่ได้แซมก็คือมันมันมีข้าวอยู่แล้วนะครับ แปลงนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมนะครับ ไปทางนั้นต่อ นี่ครับเขียวขจีแล้วครับผมแตกกอกันแล้วนะฮะ ที่แหว่งแหว่งตรงนี้ก็คือทางน้ำนะครับปล่อยให้แหว่งไป น้ำจะไหลผ่านตรงนี้นะ ครับที่ท่อก็ไป แปลงที่ไกลออกไป ก็คือมีน้ำเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยครับมันจะ ก็จะดีนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีระบบน้ำเนี่ยแล้งก็แล้งตามฤดูกาลไปนะฮะอันนี้ถ้าแล้งมาฝนทิ้งช่วงเราก็เปิดคลอมาได้เลยนะฮะ เนี่ยครับท่ออีกฝั่งก็สุดของแปลงแปลงเล็กอันนี้นะฮะ ก็ถ้าแปลงนั้นมีน้ำโอเคแล้วถ้าฝนยังไม่มานะฮะก็สามารถที่จะ สับ วาล์วมาน้ำก็จะออกตรงนี้เลยแปลงนี้เลยนะฮะ นี่ครับ หญ้ารกนะฮะยังไม่ได้ตัดหญ้านะฮะ ทางนี้ก็แซมหมดแล้วครับผมนี่ พออีกสักประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะเขียวจะแตกกอก็จะเท่าๆกัน อีกประมาณ สี่เดือนนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวสังเกตว่ามันไม่นานนะฮะตรงนี้ฝั่งนี้จะเหลือง ฝั่งนั้นจะเขียวเพราะว่าฝั่งนั้นใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับฝั่งนี้รอ ใส่ไปแล้วใส่หมดแล้วแต่ใส่ที่หลังนะฮะอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะเขียว อันนี้เมื่อวานเพิ่งมา ใส่ท่อใหม่นะครับมาผมมาขุดใส่ท่อนะครับพอมันล้นมันก็จะ พอน้ำเยอะมันก็จะล้นท่อตรงนี้ออกมาแปลงนี้นะ ก็ใช้ต่อไปตรงนี้เดี๋ยวน่าจะแซมเอาได้นะฮะไม่ยาก แปลงนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนะฮะ นู่นที่แหว่งๆก็คือที่แซมไว้นะฮะนี่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ฝั่งนู้นก็เสร็จหมดแล้วตั้งนานแล้วตามที่ติดตามมานะครับแล้วก็เขียวไปละ อันนี้ก็แหว่งที่น้ำผ่าน ก็แซมเอา นะครับเนี่ยแปลงติดสุดท้ายแปลงติดขอบนี้ก็ตัวนี้คือน้ำฝนกับน้ำ ระบบน้ำนะฮะก็มีน้ำขังไว้อย่างนี้นะฮะข้าวก็จะแตกกอ เคยมีปีแรกนะที่ผมมาอยู่บ้านเนี่ยแปลงเนี้ย <laughs> ได้ข้าวไม่ถึงครึ่งแปลงนะครับ คือมันเสียหมดเลยนะฮะ แต่ว่าหลังจากที่แบบมีระบบน้ำมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่นาปรังที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ดีขึ้นนะฮะ ก็ต้องบริหารจัดการเอาครับผมระบบน้ำเนี่ย เจาะบาดาลแล้วก็ ควรมีธนาคารน้ำไว้ด้วยนะฮะให้น้ำฝนน้ำอะไร น้ำฝนช่วงที่ฝนหลากนะครับจะได้ลงไปเติมเต็มในชั้นของบาดาลคืนด้วยนะครับเป็นการวนน้ำออกมาใช้ ธนาคารน้ำก็มีวิธีการทำหลากหลายนะครับของผมทำไว้ตรงข้างหลังห้องน้ำ นะฮะธนาคารน้ำ ก็ช่วงที่ เราดึงน้ำมาใช้มันก็แห้งเป็นเหมือนกันมันแห้งเหมือนกันนะฮะเราดูดออกมาเนี่ย ผมดูดมาเติมสระครับแล้วเอาสระลงมาแปลงนาหรือว่าตูดลงตรงจากแปลงนาเลยก็มีนะฮะบางช่วงแล้วแต่นะฮะ ตัวนี้ข้าวทั้งหมดนะครับเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ แต่แปลงเนี้ย สังเกตว่าแปลงที่ อยู่ที่ที่ท่อลงโดยตรงของระบบน้ำเนี่ยจะสวยที่สุดนะครับคือแน่นอน นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว คือ ปีเนี้ยอาจจะยังไม่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวถ้ามีนาปรังก็คือจะต่อท่อให้ แปลงฝั่งนั้นนะฮะอีก สองแปลงเนี่ยให้ทั่วถึงนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะบริหารจัดการน้ำได้ได้ทันเอามาแปลงนี้ไม่ได้เชิงให้เต็มนะครับให้มันมีน้ำเลี้ยงนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้มันมีน้ำเล็กน้อยอ่ะ ข้าวมันก็ยังชุ่มชื่นอยู่นะฮะก็สลับมาเปิดได้เลยนะฮะเอาบริหารจัดการเอาน้ำไม่เยอะครับผมตัวนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ นะฮะระบบน้ำเนี่ยช่วยได้ประมาณ สามถึงสี่ ไร่กำลังดีครับผมปั๊มเนี่ยก็ใช้สัก ถ้าเป็นเติม เติมสระนะครับก็ บาดาลสัก ห้านิ้วนะฮะแล้วก็เติมใช้ปั๊มสัก หนึ่งจุดห้า แรง นะฮะสี่แผงอ่ะเติมเก็บในสระนะฮะแล้วก็ดูดสระมาลงแปลงนา นะฮะแล้วก็มีธนาคารน้ำไว้ด้วยนะฮะนี่ก็คือ การบริหารจัดการเอาครับแล้วแต่พื้นที่พื้นที่ไหนมีชลประทานถึง นะครับก็ก็ดีไปนะครับแต่ของผมอ่ะชลประทานมีแต่ว่ามันมันไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าแล้งมันก็แล้งจริงๆนะครับแล้วน้ำเนี่ยชลประทานก็ต้องเอา support ในส่วนของประปาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นในภาคเกษตรก็จะต้อง ใครจะทำอะไรใช้น้ำก็ต้องหาน้ำเองอ่ะดีที่สุดครับ เรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองบริหารจัดการให้ดีเอา ครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศเนาะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน นะครับบ้านสวนโซล่าเซลล์ชุดบ้านสวนนะครับระบบน้ำโซล่าเซลล์นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ